สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้จะ ทีมเจ้าภาพใหญ่นะคะ จะมา ถวายบายศรีใหญ่นะคะ เต็มนะคะ
ปีหน้าปีหน้าให้แห้งก็นี่แห้งใหญ่ก็นี่
รถสิบล้อมาเลยนะคะ
บ่ มาแล้วแต่
โอ้โห
แปดสามสามเจ็ดหนึ่งหก ออกแล้ว
นั่นนั่นนั่น หนึ่งหกอีกแล้วเจ็ดหนึ่งหกอีกแล้ว
อีหลีได้สิเลยนั่น สามแปด สามเจ็ด
ขอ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 ขานะ
อ้าวมันไม่มีคู่แล้วเร็ว
แปดหกสาม
มันโดนหลายตั้งแต่วันที่สี่
ลืมซื้อ
ขอเลยเออ ไม่เอามา เฮ็ดอยู่ลาวสิบห้า ห้องคุณพ่อหมด
ลาวน่ะ
นี่จับขามันเลยมันต้องเป็นจับหัวมันมันรุดแบบ
โอ้ เออเข้าใจผิดแล้ว ครับดิ ไปเห็นมองแล้วไปเห็นมอง ไปเห็นมองแล้วไปเห็นมองแล้ว
แล้วก็ไปกินข้าวที่ทั่วกลาง ข้าวกันที่คุณ
ไปยังไป ไป ไป
กันแต่เก่าวิธีแล้วมันใส่ตัน
กินข้าว
ดีมากเลย
จังหวะดีคืออะไร
ก็ได้สลากของพระมา เป็นที่ประกอบบายสี
อันใหญ่สุดสิว่างลงใส่มาบัดนี้นะ ของได้ไหนอยู่ดอกของได้ไหนอยู่ ได้เองเขา
เขาเขาแหลมแหลมเขาเลยเนาะ
ก็ขน
จังเมตรนี่
ช่วยกันนะคะ สำหรับทีนี้สวัสดีค่ะ
เมตร อะไรวะ
ไหนบ่ต้องสี่เมตร
ตั้งไว้ข้างหน้าเอาเนาะ
สี่เมตรกว่า
เพราะเดี๋ยวจังหวะจังหวะแดดไปทางนู้นแล้วไม่โดนแดดแล้ว
อันนี้สี่เมตรกว่านะคะ อันนี้ใหญ่สุดนะคะ
เอานั่นนั่นนั่นทำเลยลุงนั่นทำเลย นั่นนั่น นั่นครับโอเค
อันนี้ต้องสามคนนะคะ
ขึ้นที่ละสัตขึ้นที่ละสามสัตว์ เอาไปทางไหนละ ขึ้นมาสิบ่พ่อ ขึ้นมาสิบ่พ่อ
เอา
สี่สัตว์
นอนไว้ก่อนเนาะ
ตั้งเลย
นอนไม่ได้
อ๋อนอนหน้านี้เหรอ ไม่วางตรงเคาน์เตอร์ก็ได้เนี่ยโอเคโอเค
ตั้งเถอะเขา
เผื่อลมแรงเผื่อลมแรง โอเค โอ้เหมาะเจาะ
อันนี้นอนอะไรจริงกันนะครับเพื่อล่มพัด
อันนั้นเอาอันถังอันใบสีมาไว้นี่จ้ะมันจะสีเปื้อนถังอีกได้สี
ทางใส่ใบตองใส่ดอกไม้บอก
แม่นค่ะถังลูกใบสี
ตั้งเลยตั้งเลย บ่ล่มเพราะว่าเหล็กมันหนัก
เล็กมันหนัก ตั้งเลยค่ะ
เรียกว่ารากฐาน มั่นคงนะคะ รากฐานมั่นคงมันก็จะไม่ไม่ล้มนะคะโอ้โห สูงมากเลยนะคะ
เพิ่นบอกว่าบ่เป็นหยังบ่ล่มมันว่า บ่มีล่มมันว่า
จ้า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 
สิบเอ็ดชั้น
อ๋อเขานับเขานับจากตรงนี้บอก
เสือเสือเสือ
เขานับจากชั้นนี้
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เลย
สิบหกชั้นนะคะ
ไม่ไม่เอาไม่เอา
พอดีนะคะ ปีนี้ ปีนี้เรามีพื้นที่ กว้างขวางนะคะ เนื่องจากว่าผู้ใหญ่ใจดีท่าน ถวายปู่นะคะ แต่ก่อนเราจะมีแค่ตรง ตรงแค่ร้านกาแฟเนาะมันจะนิดเดียวนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะเรามีพื้นที่ กว้างขวางพอที่จะ จัดพานใบสีหรือว่านางรำหรือว่าจัด อะไรต่างๆนะคะ เกี่ยวกับมาไหว้องค์ปู่ปาริจิตนะคะ ปีนี้ก็โอ้โห นี่พานใบสีเท่าไหร่นะ สิบหกชั้นเลยทีเดียวนะคะ สูงมากเลยนะคะ ก็จะมาถวายทุกปีนะคะ
ไอ้ไอ้
ตอนนี้ก็
ไอ้ผู้หญิงมามาดันอันนี้ไปให้นะลุงพันธุ์มาดันนะพี่เสือมาประคองกับผมนะ
โอเค
ประคองกันซื้อดอก
เพราะมันหนักนะคะ
ลุงพันธุ์
ใส่ใส่
ดันไว้
ใส่กล้องอยู่ใส่ บอกล้องตั้งนะบอกเพื่อน อันนี้ก็ได้ตั้งได้นี่นอนอยู่ได้นี่
มันไหลลงนะ
ขึ้นเลยจ้าเพื่อนเลยสิ
โอ้ทายทาย ทาย
ประคองลง
สไลเดอร์เลย
หนักนะ อย่าไปอยู่ข้างหน้า ที่อยู่ข้าง
เออ
เอาเรียกไว้ก่อนบ่ เอาไปเลย
ยกมาเลยก็ได้จ้านี่เอาเขา เพราะว่ามันตั้งเดี๋ยวร้านมันเปื้อน
กล้องเขาหายไปไหน โอ้ เงืดกล้องหาย
ฉันเปิดได้ก็พอ อย่าไปยิง กลางๆเด้อ
มันไหลลุงพันจะหนีเด้อ
มันไหลลงพันจะหนีเด้อฮับเด้อเจ้า
ทางที่แท้
จะต้องรักษาทางไว้ยิงเก็บ
ตาตา
คือพอย้อนลงมาเห็นแล้วหรอ แล้วเตรียมตัวฮับอยู่
เตรียมตัวแล่น โอ้
มีแต่คนแข็งแรงว่าอะไรครับ ไอโม
มาตรฐาน
โอ้ยังไม่หมดอีกนะคะ โอ้เยอะมากเลย
ทั้งบอกทั้งทั้งไหนใส่บิ๊กอัพยกขึ้นที่บอกว่าไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอไอ้คนมาก่อน
ปีที่แล้วมาเนาะกับ อันลูกกันนะนะตกนะเจ้า
ยังเก็บไว้เลย
เก็บ
ยังเก็บไว้อยู่เนาะ
มามาจากปีแล้วค่ะนี่
แต่อยู่นี่นี่ปีที่สาม
ปีที่สามแล้วเนาะ
กอกกับไปบนนี่เด้
อ๋อก็แสดงว่าเป็นปีที่สี่เนาะ
ไปเที่นึง
จ้า
อยู่กอบไปเที่นึง
ที่มันอยู่นี่นะ
แม่หนูขึ้นเสียนนาคเสียนแรกเลยบัลลังก์แรกบัลลังก์
แล้วมานี่แล้ว
แล้วก็เลย
เนี่ยรอบนี้รอบที่สี่แล้วคุณมา
ที่สี่รวมกกอก
จ้าจ้าโอ้เสียงว่าว่าว่านี่เลยเนาะ โอ้ คนยังเก็บไว้อยู่
หนูเก็บไว้
เบิ่งให้ขอเบิ่งเนี่ย
นี่เด้แล้วก็ว่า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 มาตกลงมา มันเป็นแสงว่าว่าแต่ไม่เห็นว่ามันตกตรงไหน แต่มันแสงว่าว่า
ถังก็จะเป็น
นี่คือบ่เห็นจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
มันกล้องวงจรปิด
ใบตองสดนะฮะ
ที่มันเป็นกล้องวงจรปิดเนาะ
มันจะหยาดลงอยู่มุมนี้
หยาดลงมา
เดี๋ยวมันยังไม่ทันได้ลงบ่
แต่บ่ละบ่ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงตุ่มบ่ บ่ได้ยินบ่หรือยังไง
ลงเลย
อายา
โอ้ ไปแม่ซิดยังอีกครั้งหนึ่ง
เอาอีกทางนึงบ่
เห็นปะเห็นไหม
ลงแล้วบ่
จ้านั่นเด็กเป็น
นั่นเด้เด้วาบลงมาเด้
หนูขึ้นเสียนนาคเสียนแรก
เสียงแรก
บัลลังก์แรก
อ๋อ
หนูยังเก็บไว้เป็นที่ระลึกแบบว่ามันไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคย
ปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์แม่
เป็นเสียงหนัก
เอาลงมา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 
เสียงว่าเงิน
นาคซีบัลลังก์เนาะไก่
นาคสีบัลลังก์ปีนี้ล่ะ
ปีนี้บัลลังก์หนึ่งแต่ก็มีสองตัว เก้าเสียนบัลลังก์ก็ใบสีไง
ค่ะ
เออเขาอยากใบสีไง
หมดแล้วนะคะ โอ้โห สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ใหญ่มากนะคะ สูงมากเนาะ นู่น โอ้โห
ครับขอบคุณป้าดาเด้อ ครับขอบคุณป้าดาที่เพิ่น
ของไปสี่ห้าชั้นของไป